สบายดีเนาะทุกคนสำหรับนี่เนาะคลิปการเดินทางกลับบ้านเนาะหรือว่าครับแต่ไทยไปสปป.ลาวเนาะทุกคนเป็น EP ที่2แล้ว เฮาสิมาเล่าเรื่องการกลับบ้านเนาะให้ทุกคนฟังกันเนาะ ตอนนี้หา เวลากะ 11 โมงแล้วทุกคน แต่ยังบ่ได้ข้ามไปฝั่งลาวเนาะเพราะว่า หากะเซ็นบัตรเนาะหากะเซ็นบัตรแล้วเมื่อกี้นี้เนาะออกมานั่งหากะสิได้ลิ้นโทรศัพท์เนาะทุกคน เขาสิเก็บโทรศัพท์ไว้เนาะเขาบ่ให้เฮาลิ้นโทรศัพท์ น้องเฮาสิเว้าตอนทุกคนเพราะว่ามานี่ก็เสียหลาย <laughs> เสียค่ารถเนาะ เสียค่าของโอ้เสียหลายนะเสียหนักเสียค่าบัตรอีก เบิด 3,000 บาท เบิด 3,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้เกือบ 4,000 แล้วแหละ ที่ไล่มานี่ ที่เสียนะผู้เดียวนะ ขึ้นรถนะฮะแต่ว่าเราไปขึ้นรถทัวร์เนี่ยเราเสียบ่หลายทุกคนเพราะว่าเราเสียค่ารถทัวร์584 บาทค่ารถทัวร์เนาะแล้วก็ค่าของ2ถุงลายแล้วก็2ถุงลายค่าของอ่ะ เสียค่าของ2ถุงลายมันเอาถุงละ300เสีย600จากนั้นก็มาฮอดด่านเนาะทุกคนมาฮอดด่านก็เขาสิเอาเข้าไปหม่องศูนย์กักกัน ของจังหวัดมุกดาหารแหละ ศูนย์กักกันหม่องคนเข้าเมืองนี่ มันจะเข้าไปหาเนาะไอ้มันจะมี3ล้อเอาของเขาเข้าไปหาเอาเครื่องเขาเข้าไปหา มันเอาเฮาเองเนาะทุกคนเอากระสอบละ100ของข่อยมี2กระสอบ เสียมันอีก200หลังจากนั้นเนาะเขาไปอยู่ในศูนย์กักกันมันก็สิ สอบถามเฮาเนาะถามว่าเฮามีบัตรบ่คนบ่มีบัตรคนมีบัตรเขาก็แยกกันเนาะทุกคนแยกกันอยู่ สำหรับข่อยเนาะที่ข่อยกลับนี่ข่อยอยู่มุกดาหารนะข่อยก็มีบัตรพาสปอร์ตมีบัตร MOU ยังครบนะ กะมันพวกที่มีบัตรนะก็เสียเงินคือกันเสียเงิน พวกที่มีบัตรนี่มันเอาอีก 1,100 บาทเนาะสำหรับพวกที่บ่มีพาสปอร์ตนะ เสียคนละ 2,000 แต่ข่อยมีบัตรเนาะข่อยมาเซ็นบัตรอีกอยู่ตม.นี่ทุกคน เซ็นบัตรพาสปอร์ต เสียให้เขาอีก200เพราะว่าข่อยบ่ได้รักษาสิทธิ์อันบัตรไว้เนาะบัตรแรงงานนะหรือว่าบัตร MOU หาบ่ได้รักษาไว้เนาะเสีย200แต่ถ้าว่าเฮา ต้องการรักษาสิทธิ์ไว้รักษาบัตรเฮาไว้นะเฮาก็สิเสีย 1,200 1,200 อีกเนาะ ก็มาอยู่ในด่านหมกนี่เฮาเพิ่นก็สิเอาเฮาไป เขียนไทม์ไลน์เนาะทุกคนเขียนไทม์ไลน์หรือว่าเขียนประวัติ14 มื้อ หลัง14 มื้อเฮาไปไสแน่เนาะเพิ่นก็สิถามว่าเฮาอยู่ ไสเฮ็ดงานอยู่ไสไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ไสอยู่พักกับไผ เพิ่นก็สิถามหลายคนเลยเนาะถามหลายอย่างมันอยู่หม่องที่เขาถามนี่เขาสอบเฮานี่ก็ประมาณ15 นาทีเนาะคน แต่ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งแล้วทุกคน 11 โมงครึ่งแหละ แต่ว่ายังบ่ได้ข้ามไปฝั่งลาวอยู่ ยังรอคนอื่นเนาะที่เขาเซ็นบัตร เขาให้รอให้เซ็นบัตรให้แล้วเบิดทุกอย่าง ให้เขียนไทม์ไลน์แล้วเบิดทุกอย่างเนาะ เขาจั่งสิมีรถมาเอาเนาะ มีรถมาเอาข้ามไปฝั่งลาว ไปฝั่งลาวก็ต้องนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะ อยู่ฝั่งลาวว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้คลิปอยู่ไทยสิก่อนเนาะ เบิ่งคลิปอยู่ฝั่งไทยสิก่อน ถ้าอยากฮู้รายละเอียดเกี่ยวแก่กับกลับลาวเนาะ ไปลาวทุกคน คนลาวไปลาวนี่ ก็ติดตามเฮาไว้เนาะ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่